สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์ mall พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เข้าสู่ช่วง Talk in Trend ประเด็นที่คุณต้องรู้ค่ะ และแน่นอนที่สุดประเด็นที่เราต้องรู้วันนี้ ก็คือเรื่องของกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยในเทศกาลวันลอยกระทง ซึ่งครั้งนี้กิจกรรมจัดขึ้นโดยสมาคมนักธุรกิจขออภัยค่ะสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยท่านนายกสมาคมพร้อมกับทีมงานมานั่งอยู่ข้างๆนิตยาแล้วนะคะ ในรายการนิยาทอล์คซึ่งประกอบด้วยท่านนายกก็คือคุณกัญญรัตน์ปิติกุลสถิตนะคะ พร้อมทั้งท่านประธานฝ่ายกิจกรรม คุณอรนงค์สิริพรพิมพ์และประธานฝ่ายวัฒนธรรมคุณอาริยาอัธโสพลทั้งสามท่านอยู่ในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยาทอล์กนะคะวันนี้เรามากันแบบว่าเรียบร้อยมาก <laughs> จริงๆคุยสบายได้เลยนะคะส่วนผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะ สังเกตตรงโลโก้ ไอเดีย ที วี แปด มีคำว่าสดอยู่ นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด หรือว่าเข้าไปในหน้า Facebook Fanpage นะคะ search หาเป็นภาษาไทยว่านิยาทอล์กค่ะ กดไลค์แล้วก็ส่งข้อความ inbox เข้ามาหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆได้เลย ตอนนี้เราไปขึ้นรูปไว้ให้แล้ว เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ ขอบคุณทั้ง แปดสิบแปด Land and House นะคะ Limelight Avenue และ เอ็ม พี เค Millennium Phuket จำกัดค่ะ ก่อนอื่นเลยบางท่าน อย่างนกจะเรียกชื่อย่อตลอดเลย สทวท สทวท บางท่านก็ได้ยินชื่อย่อบ่อยมาก แต่ไม่เคยทราบเลยว่าสมาคมสตรีนักธุรกิจโอ้ชื่อยาวมากนะคะ และวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต บทบาทหน้าที่ของเราคืออะไรยังไงบ้างคะ
แบบว่าให้สมาคมของเราเนี่ย
ค่ะ
มีนักธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็นักวิชาชีพมารวมตัวกัน
ค่ะ อ๋อ เป็นทั่ว คือไม่ได้จำกัดว่ายังไง
ไม่ได้จำกัดค่ะ
เป็นนักธุรกิจ เป็น
นักวิชาชีพ
ต่างๆ เอามารวมกัน
ค่ะ ค่ะเพื่อช่วยเหลือสังคมแต่ว่าเน้นที่เด็กและสตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
หมายถึงเน้นช่วยเด็กสตรีเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะเราเป็นของ เราเป็นส่วนใหญ่เป็นพลังหญิงใช่ไหม
เราเป็นสตรีค่ะค่ะ
ใช่ใช่
คะเป็น ตัวนี้สมาชิกเยอะไหมคะ ประมาณ
ประมาณแปดแปดสิบค่ะ
แปดสิบคนในในภูเก็ต
ในภูเก็ตค่ะอย่างเดียวค่ะ
ค่ะในภูเก็ตค่ะ
ในภูเก็ต
จริงๆแล้วสมาคมนี้จะเป็นสมาคมที่ก่อตั้งนะคะที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีสมาคมสตรีนี่อยู่ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่จังหวัดคะท่านนายก
สทวท
ค่ะยี่สิบสองจังหวัดค่ะ
อ๋อ เราก็เป็นหนึ่งในยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีกิจกรรมช่วยเหลือ แสดงว่าเขาต้องมีการคุย สมาชิกต้องมีประชุมมีคุยกันอยู่ตลอดต่อเนื่อง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่ามีกิจกรรม
ทุกเดือนค่ะทุกเดือน
ปกติกิจกรรมเราจะมีเป็นทุกปีหรือทุกอะไรยังไงคะ กิจกรรมเด่นๆอ๋อ
ให้ออนตอบนะคะ
อ่ะ
ก็คือส่วนมากเอ่อเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นประจำอยู่นะคะ
ค่ะ
ในโครงการตอนนี้ซึ่งได้รับ ความนิยมมากคือโครงการของเอ่อคุณปณิตานะคะ
ค่ะ
ค่ะตันติวิทย์
โครงการรู้ทันวัยทีน
รู้ทันวัยทีน
ซึ่งเป็นโครงการที่ได้เอ่อเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามว่าถ้าเกิดมีเวลาเหลือนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ว่าโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่เปิดมาก็อาจจะเห็นว่าโอ้โหคนนุ่งคนแบบว่าเป็นไทยหมดเลย ถ้าสังเกตค่ะคุณผู้ชมคะทั้งเราทั้งหมดเลยนะคะ ในรายการวันนี้เรานุ่งโจงกระเบนหมดเลย
ใช่
นะคะ ไม่ต้องเป็นโจง
แปลงโฉม
ใช่ค่ะต้องต้องต้องยืนยืนนะยืนแล้วเดี๋ยวคอจะขาดเดี๋ยวไหมเอ๊ะเห็นไหมคะคุณโจงของของนิยาเนี่ยเห็นแล้วแต่ของทั้งสามท่านนะคะ ก็เป็นโจงกระเบนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
หมดเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือคือคือปัจจัยหลักว่าปีนี้เราเราจัดลอยกระทงคือให้ทุกคนนุ่งโจงกระเบน
ใช่ค่ะวัตถุประสงค์ในวันในในในปีนี้อะค่ะ
ค่ะวัตถุประ
ค่ะ ตั้งธีมไว้ว่ายังไงคะงานลอยกระทง
ตั้งธีมว่า นุ่งโจงห่มไทยค่ะ
นุ่งโจง
นุ่งโจงห่มไทย
ค่ะ
นะคะ มาแบบว่าเป็นไทยตั้งตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าหมดเล่ยทุกท่านนะคะ
ใช ใช่
อย่างรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยอาจจะปรับตัวยากนิดนึง <laughs> ต้องไปจัดหา
อย่างของน้องนกนี่เป็นแบบรูปแบบโบราณเลยนะ
นุ่ง
โบราณเลย
โบราณเลยค่ะ
อ่าของแท้อย่างของ
ค่ะ
แท้เลย
พี่นี่ของเทียม
อันนี้แบบประยุกต์ค่ะ
ค่ะ
ประยุกต์
จริงๆเราเราเราให้ประยุกต์ได้ใช่ไหมคะในงาน
คือคือเราเน้นในปีนี้เพราะว่าเนื่องจากการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่เราสืบสานวัฒนธรรมในปีนี้นะคะที่เราเชิญชวนให้เด็กนักเรียนวัยตั้งแต่
ใช่ค่ะ
สิบหก ปีถึง สิบแปด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังศึกษาอยู่เนี่ยเพื่อให้เข้ามาประกวดเราชื่อว่านางสาวนพมาศนะคะไม่ใช่นาง
คนคนอื่นเขาเรียกนางนพมาศไม่แต่ของเรานางสาว
ใช่ค่ะเราจะทำไม่เหมือนใคร
นั่งฟัง
ซึ่งไอเดียนี้ก็ของประธานฝ่ายกิจกรรมค่ะที่
เราก็ ค่ะ เราเลือก
ค่ะ
ที่
เด็กวัยใสๆ
อ่า
ค่ะ
วัยใสๆกำลังดี สิบหกถึงสิบแปด
ค่ะ
กำลังน่ารัก
ค่ะ รุ่นนี้ไม่มีแล้วค่ะรุ่นนี้ไม่ประกวดไม่ได้นะ
แล้วก็ คือที่บอกว่านุ่งโจงเนี่ยก็คืออยากจะให้นุ่งโจงแล้วก็อาจจะมาประยุกต์ใส่กับเสื้อใช่ไหมคะเสื้อลูกไม้หรือจะเป็นเสื้อแขนตุ๊กตาใช่ไหมคะอย่างที่ไอเดียเราคุณถ้าอย่างคุณนกนี่ก็คือโบแล้วค่ะ
ค่ะ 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 บอก
ไม่เอาค่ะใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่หมายถึงชุดนะคะ ไม่ใช่คนนะคะโบ
ค่ะใช่ค่ะถูกค่ะนะคะคือ
ค่ะอันนี้คือโบราณจริงๆ
ใช่คือว่าเออเผื่อในตู้คุณแม่เนี่ยมีเสื้อผ้ากิ๊บเก๋ยังไงใช่ไหมคะเอาออกมา
ค่ะ ค่ะ
เอามา apply กับ
ใส่สวมใส่แอพพลาย
อ๋อ
โจงกระเบน
กับจงกระเบน
แสดงว่าจงกระเบนจริงมันสามารถปรับใส่ได้
ใช่
ปรับใช้ได้ซึ่งเราอยากให้ว่าเด็กได้นำกลับมาใช้กับชีวิตที่เราจะใช้ประจำวันแต่ไม่ใช่ทุกๆวันชีวิตที่อาจจะไปมีงานเกิดขึ้น
หลายอย่างใช่ ค่ะ
เขาอาจจะในกลุ่มเขานะคะในมอเขาที่เขาได้เออนี่ทำไมได้นางนางสาวนพมาศเออเธอใส่จงกระเบนสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะให้เด็กมารักมาชอบในการ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เออตุ้งนุ่งโจงแล้ว
นุ่งโจงกระเบน
ค่ะ
ก็ คือกลับมาสืบสานวัฒนธรรมของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ แสดงว่าโจงก็คงไปประกอบได้หลายอย่างนะคะแต่ทีนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆค่ะ
ประกอบได้เยอะ
คือนึกยังไงครั้งนี้สทวทมาจัดเป็นลอยกระทงแล้วแบบว่าเป็นนุ่งโจงห่มไทยจุดเริ่มต้นมายังไงคะ
อันนี้ก็ให้ท่านประธานฝ่ายนะคะกิจกรรมนี่ค่ะ
ประธานฝ่ายกิจกรรมอ่ามายังไงคะเรื่อง
คือ work work ทั้งตลอดงานเลยค่ะแบบ
นี้
คือจริงๆแล้ว แรกเริ่มนะคะเราคิดจะจัดกันแบบภายในนะคะก็คือนุ่งโจงห่มไทยปาร์ตี้สังสรรค์กันแต่เรามานั่ง
ค่ะ ค่ะ ในในในสทวท
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามานั่งคิดดูแล้วว่าทำไมเราไม่นำประเพณีนี้มาเผยแพร่ให้กับ
ค่ะ
ผู้คนในจังหวัดภูเก็ตประชาชนแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เข้าถึงนะคะกิจกรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นะคะแล้วก็ท่านนายกเนี่ยจริงๆในส่วนสำคัญที่สุดก็คือท่านนายกให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยถ้าท่านนายกไม่เห็นด้วยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ คงจะทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสมาชิกทุกๆท่านนะคะได้ร่วมด้วยช่วยกันให้ผลักดันให้งานนี้เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ แอบสังเกตนิดนึงของคุณออนนะคะ เสื้อนี่คุ้นๆมากว่าจะเป็นเสื้อปักใต้บ้านเรา
ใช่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
คอตั้งแขนจีบ
เห็นไหมคะคอตั้งแขนจีบเห็นไหมคะ
<laughs> อ๋อ ใช่ไหมคะเป็นเสื้อเป็นเสื้อคอตั้งแขนจีบแล้วเอามาใส่กับโจงก่ระเบน
กิ๊บเก๋มากถูกไหมคะ ใช ใช
เราเรา
น่ะ
่
สามารถนำมาผสมผสานได้
apply เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
ตอนแรกพี่ออนจะนุ่งแบบเป็นเสื้อเชิ้ตสักด้วยซ้ำไปแต่เป็นเสื้อเชิ้ตแบบคอปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเชิ้ตก็นุ่งได้เหรอคะกับจง
ซึ่งมัน ได้ค่ะ
ลองดูสิคะ
ได้
ลอง
อืม
ลองดูแล้วก็
แล้วแล้วมาจัดกิจกรรมอ่าพอพี่ออนบอกว่าคิดว่าจะทำกันภายในไปไปมามาคือเปิดกว้างเลย
ค่ะ
ใหญ่เลยค่ะ
ท่านนายกก็สนับสนุนด้วย
ใช่
ให้มาจัดใหญ่จัดใหญ่จัดใหญ่ทีนี้ยังไงเราจะเริ่มยังไงดีเราจะจัดใหญ่แบบไหนจะจัดยังไงรูปแบบคะ
เราก็เริ่มวางแผนว่างานควรจะมี ลักษณะอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าในเมื่อเราทำกับเยาวชนเราก็เลยคิดว่าเราก็ควรจะดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมก็จัดให้มีการประกวด
ค่ะ ค่ะ
นางสาวนพมาศนะคะก็ให้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนได้เข้ามาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
การแต่งกายในชุดสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เชยสำหรับสมัยนี้เลยถ้าคุณนำมา
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย
ค่ะ
เราก็อยากดูไอเดียของเด็กว่าเขามีความคิดอย่างไรนะคะกับการแต่งกายโบราณของสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็อันนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ในส่วนของ entertain นะคะเราก็ได้นักร้อง
ค่ะ
กิตติมศักดิ์รับเชิญระดับขั้นเทพ
ค่ะ
นะคะเรียก
อย่างเช่นอย่างเช่นมีต้องอุบ
คุณ
อยากรู้เสียเป็นลม
อุบไว้หรือว่ายังไงคะ
คุณประมุขนี่รู้จัก
อ๋
อะไรอีกรู้จักไหมคะ
ไหมคะ
อคุณประมุขพิสิทธิ์อัจฉริยฉายเสียงร้องทรงพลัง
อ่ารู้จักไหมคะ ใครอีกคะคุณออน ใครอีกคะ
คุณสมบัติอติ
คุณ
โอ้
เศษ
สมบัติอติเศษอ่
ในหัวบ้านเราเห็นไหมคะ
แล้วก
า
อืมต้องไปนะคะ
็ ท่านอัยการเชษฐวิทย์
ป้อมหรือ
ค่ะ
ท่านอัยการป้อมซึ่งตอนนี้ท่านอยู่สุราษฎร์แต่ท่านก็ให้เกียรตินะคะบึ่งรถมา
ท่านอัยการป้อมใช่ไหมคะ
ให้เกียรติร้องเพลงในงานนี้กับเรา
แต่คุณออนเอาใจเด็กๆที่คะมีใครนะคะเสียงดีๆ
แล้วก็มีนักร้องที่เป็นดาวรุ่งที่วันนั้นพี่ออนไปร้องเพลงที่งานจุฬา
เอาใจเด็กๆด้วย
เห็น
ค่ะ
ใครคะ
น้องบูโ
น้องบูโต
อูโ
ต
โอ้เสียงดีมาก
ตเออใช่ไหม
ชอบมาก
ค่ะ
เดี๋ยววัยรุ่นจะไม่ไปจะไปแต่วัยเราไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็ขอเสริมนะคะเพราะว่าเออในการจัดประกวดนางงามนพมาศในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีรางวัลทุนการศึกษาจูงใจไม่ไม่ใช่เล่นนะคะ
เราเราเราตั้งรางวัลไว้ยังไงบ้างคะ
ใช่ รางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นนะคะ
นางสาวนพมาศ
หนึ่งหมื่นทีเดียวค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
ใช่วันที่สอง
ใช่
เจ็ดพันค่ะ
ค่ะ
รางวัลที่สาม สี่พันค่ะ
นี่หมายความว่านักเรียนนักศึกษาประกวดได้
เราให้ให้ห้ารางวัลนะคะแล้วยังไม่ไม่ไม่พอใจเราค่ะ
ค่ะ
คือเออเราจะคัดเลือก ยี่สิบ คนนะคะ เดินยี่สิบ
ค่ะ
คนเนี่ย เรามีซองให้ค่ะ
ค่ะ ทุกคนมีรางวัล
ไม่ใช่ให้ไล่ออกนะคะให้ตังค่ะ
แจกซอง
<laughs> แจกซองในนั้นมีสตังค่ะนะคะคือบำรุงขวัญใจ
ค่ะอ๋อ
ก็เป็นค่าค่า
กัน
คือทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมเหมือนเราให้ทุกคน
ขนมอะไรให้เด็กๆมีของรางวัลให้หมด
ใช่คือเรามาให้ไงคะแล้วเท่ากับคอนเซปต์เราไงคะเพื่อเพื่อสตรีและเด็กถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านบอกว่าประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานได้ไหมตกลงได้เปิดกว้างหมด
ได้ฟรีเลยค่ะมี
ได้ค่ะ
snack ให้ทาน
งานนี้
ค่ะ
ขนมไทย
เปิดเปิดเปิดโอเพนเลย
มีเครื่องดื่มมีของทานเล่นให้ด้วยเหรอคะ
เออเออคุณคุณนกคะเดี๋ยวท่านเออนายกจะบอกว่าเราได้รับความร่วมมือจากใครนะคะที่เราไปจัดตรงนั้นนะคะจัดที่ไหนนะคะนายกคะเออนายกต้องบอกนะคะตรงว่า
ค่ะ นายก ค่ะแล้วเราจัดที่ไหนคะเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยจัดที่ไหนคะ
ท่านนายกบอกหน่อยนะคะ
ธนาคารกสิกร สาขาที่ภูเก็ตค่ะ
ค่ะธนาคารกสิกร
นะ
ของพังงา
สาขาสาขาใหญ่ที่สวยๆนะ
ใช
ใช่ใช่
ที่
่
ค่ะ
เราไปถ่ายรูปกัน
นะคะเราจะใช้ตรงนั้นเลยค่ะ
background ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเป็นเวทีเลยค่ะ
ตรงนั้นคือเวทีแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือมองเข้าไปก็ก็ก็คือเห็นกลายเป็นส่วนหนึ่งของฉากอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วธนาคารกสิกรไทยให้เรามั่งคะท่านนายกคะ
อ๋อ
ให้
ลองบอกคุณนกสิคะ
ให้สถานที่แล้วให้
ให้สถาน
ให้สถานที่
อะไรคะ
ที่แล้วก็ให้น้ำดื่มด้วย
และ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 
มีน้ำดื่ม
อ่า
พนักงานทั้งหมดมาร่วม
ค่ะ
วันนั้นจะแต่งไทย
งาน นุ่งโจงด้วยค่ะ
แต่งไทย
ใหญ่
อ๋
ด้วยค่ะ
ไหมคะคุณนกขาไม่ไปไม่ได
อคือพนักงานกสิกร้เองก็ยังมีส่วนร่วมด้ว่ย
ใช ไม่ไปไม่ได้
ค่ะ
มีของทานเล่นมีเครื่องดื่มนะมี
เขาน่ารักมาก
ค่ะ
น้ำดื่มให้
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมให้ฟังเพลงเพราะๆระดับนายหัวทั้งนั้นเลยมาร้องให้เราฟัง
ใช่ และตรงนั้นธนาคารสองธนาคารสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนั้นนะคะธนาคาร
อ่า
หายากมาก
บริวารก็มาด้วยนะคะให้
ค่ะ
ค่ะ
พนักงานมาด้วยค่ะ
ค่ะงานมีวันไหนเริ่มกี่โมงคะอ่า
อ่าท่านนายกแถลงนะคะ
วันที่ยี่สิบห้าค่ะเป็น
ค่ะ
ตั้งแต่
วันลอยกระทง
วันลอยกระทงเลย
เวลา
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา
เริ่มตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เริ่มประมาณสี่โมง
สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ค่ะ
หกโมงเนี่ย
สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ที่เท่าที่นั่งดูในงานแล้วเนี่ยท่าทางจะเอียดเลยนะคะ
เลิก
ค่ะ
อืมคงจะไม่เกินเที่ยงคืน
มีมีกันค่ะ คือรู้ทราบมาข่าวมาบ้างแล้วว่าจะมีนายหัวภูเก็ตมาร้องเพลงในวันงานแต่นี้วงดนตรีใช้วงดนตรีที่ไหนยังไงหรือว่าใช้เป็น
ค่ะ
backing track หรืออะไรคะ
เป็น backing track ค่ะเป็น backing track ค่ะ
เป็น backing track นะคะแต่ว่าส่วนรายละเอียดของการประกวดนางงามเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเอาไว้เบรกหน้า <laughs> ให้เรา
อืม
กิจกรรมในวันงานมีอะไรยังไงบ้างรวมทั้งเรื่องรายละเอียดของคุณสมบัติของผู้สมัครเดี๋ยวชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะคุณผู้ชมคะรอติดตามชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลับเข้าสู่ช่วง Talk in Trend ประเด็นที่คุณต้องรู้กันต่อเกี่ยวกับกิจกรรมของการจัดงานวันลอยกระทงของสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนั่นเองหรือสทวทนะคะถามกันมาเยอะแล้วว่าตกลงแล้วคุณสมบัติของผู้ที่สมัครนางสาวนพมาศคืออะไรยังไงบ้างคะ
คือคุณสมบัตินะคะก็คือเป็นที่ยังกำลังเรียนอยู่นะคะอายุตั้งแต่สิบหกถึงสิบแปดปี
คุณสมบัติ ค่ะ ค่ะ ต้องกำลังเรียนอยู่
ค่ะ
สถานศึกษาไหนก็แล้วแต่
ค่ะค่ะแล้วไม่จำกัดค่ะ
สิบหกถึงสิบแปดปี
แล้วก็เอ่อ
แล้ว
เรา เน้นในการนุ่งโจงนะคะแล้วก็ให้ให้เป็นความคิดสร้างสรรค์มาว่าน้องเนี่ยจะใช้โจงกับอะไร
ค่ะ เออจะใส่จงกับอะไรคะ
มาประกวดนะคะเพราะเราเอออยากจะให้ความคิดเนี่ยเป็นความคิดของของเด็ก
ค่ะ
ให้เข้ากับยุคสมัยนี้ว่าเออมีความคิดที่ดีๆแล้วมาประยุกต์กับความคิดของพวกเราเนี่ยนะคะมันจะเข้ากันได้ดียังไง
อ๋อแสดงว่าถ้าแต่งมาโบโบแบบนี้หมดสิทธิ์ <laughs> คือคือต้องคิดต้องคิดนิดนึงว่าว่าจะแต่งยังไงถึงจะดูดีแล้วปรับใช้กับอะไรอย่าง
ก็ก็ไม่แน่ค่ะ ถ้าทำได้สวย
แต่ก็เป็นไปได้ค่ะเขาอาจจะมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กแต่งอย่างน้องนกมาเนี่ย
นี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ก็หมายความว่าเด็กเขาก็มองในแง่ว่า
เขาอนุรักษ์
โจงกระเบนต้องเหมาะ
ต้องอันนี้
อ๋อ
กับ
กับสบายนะอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
ค่ะ
แต่เด็กบางคนอาจจะมองนะว่าเอ๊ะโจงกระเบนอาจจะเหมาะกับอย่างเสื้อที่พี่บอกเป็นผ้าลูกไม้เป็นแขนกระดิ่งเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเราเราอยากดูความคิดของเด็กๆสมัยนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเขาคิดอย่างไร
ค่ะมีถามว่าต้องเป็นหญิงแท้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่เน้นค่ะเน้นค่ะเน้นค่ะ
นางสาวค่ะนางสาวนพมาศใช่ไหมคะเน้นๆเท่านั้นแล้วก็บอกว่าอยากเห็นการประกวดนพนางนพมาศอ่ะแบบชนิดที่ไม่ใช่เด็กหรือว่าแก่ไปเลยมีรุ่นกลางๆเพราะว่าไม่ค่อยเห็นมีคน
ใช่
อ๋อค่ะ
จับมาประกวดสักเท่าไหร่
ก็ก็คิดไว้ถ้าปีนี้เราเรา
คิดอยู่นะ
ค่ะ
ผ่านเราประสบความสำเร็จนะคะปีหน้าไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ น่าเสนอจะถือว่ารุ่นเนี้ยรุ่นนี้นี้นี่
ได้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ปีหน้าอาจจะเป็นนางนพมาศหมายถึงว่าอาจจะแต่งงานแล้วมีลูกสี่ห้าอะไรประกวดได้
ค่ะ ค่ะ
แต่
อะไร
ประกวดได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะสมัครได้ที่ไหนยังไงคะสำหรับนางสาว
ยังดูดีไม่โทรมประมาณ
ก็สมัครได้นะคะที่
นพมาศอ่า
ที่
ภูเก็ต
บริษัทของท่านนายกนะ
ภูเก็ต
ค่ะ
คะที่
เซ็นเตอร์ทัวร์
ภูเก็ตเซ็นเตอร์ทัวร์
ที่ไหนนะคะท่านนายกค่ะเกตเซ็นเตอร์ทัวร์
ค่ะอยู่อยู่ตรงไหนคะท่านนายกภูเก็ตเซ็นเตอร์ทัวร์
อยู่ตรงถนน ถนนตรง เส้นที่กันดาเบเกอรี่อะค่ะไม่ทราบว่าท่านใดรู้จักหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ
กาดาเบเกอรี่
กันดาเบเก
ค่ะ
เก่านะคะ
อรี่เก่า
ค่ะค่ะ
นะคะ
แล้วก็สะดวกอีกที่หนึ่ง
ตรงการดาเบเกอรี่เก่าเลย
ใช่ค่ะ
นั่นเลยค่ะ
ถนนรัชดาค่ะ
โอเคค่ะ
อาถนนรัศดา
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือโรงเรียนรอบรู้ภาษาวิทยาภูเก็ตนะคะ
ค่ะ อี แอล ที
ค่ะ อี แอลที
อันนั้นจะอยู่ในวานิชพลาซ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะเข้าไปในซอยข้างๆธกสค่ะคุณผู้
อาคารวินิพลาซ่าถนนหลวงพ่อ ใช่
ใช่
ชมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะมีทางแยกทางขวาเห็นทางแยกทางขวามองตรงไปจะเห็นชัดเลยนะคะโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เก่ง
อี แอล ที
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
นะคะ ค่ะ
ได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สี่สอง
ค่ะ
สาม สี่ ห้า หก หก สามนะคะติดต่อได้เลย
อีกทีนึงค่ะศูนย์ เก้าสี่
ศูนย์เก้า สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก หก สาม ค่ะ
สำหรับคนที่จะไปสมัครนะคะแล้วก็มีบางท่านก็บอกว่าถ้าไปสมัครคือมีปิดรับสมัครไหมคะบางคนบอกว่าเอ้ยไปคิดอีกคิดก่อนว่าจะแต่งตัวยังไงแล้วไปสมัครหน้างานได้หรือเปล่า
ก็จริงๆ เราอาจจะปิดจนวันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบอะไรอย่างนี้แล้วแต่เพราะว่าเราสมัครไม่เกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบคนเท่านั้น
เรารับแค่ยี่สิบคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างที่คุณนอยบอกว่าคือทุกคนมีรางวัลหมด
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องการให้ใครไม่ได้รางวัล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเลยรับแค่ยี่สิบคน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบคนนี้ทุกคนมีรางวัลหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะทีนี้ในในแง่ของการแต่งกายอย่างที่บอกไปแล้วว่าทุกคนจะต้องสวมใส่สวมใส่โจงกระเบนแต่ว่าจะประยุกต์กับอะไรก็ช่างนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถามถามทั้งสามท่านก่อนนะคะถามพี่ออนก่อนคนแรกว่าคือตอนที่ชีวิตจริงๆไม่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 ค่อยได้ใส่ใส่มากน้อยแค่ไหนคะโจงกระเบน
จงกระเบน เออพี่มาติดใจตรงที่ว่าตอนที่เราเคยจัดงานอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้นุ่งโจงกระเบน
ค่ะ
แล้วตอนตอนที่ไปงานรอยดุริยางค์ที่กรุงเทพที่
ค่ะ
สมาพันธ์ สตรีเนี่ยจัดนะคะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วโจงกระเบนจริงๆพี่เป็นคนอนุรักษ์ในเรื่องไทยๆอยู่แล้วชอบผ้าถุงชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมานุ่งโจงกระเบนมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เชยเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เชยแล้วก็ไม่ได้ล้าสมัยนะคะก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเรามีงานหลายๆงานเราก็ควรจะนุ่งแล้วก็นำไป
ค่ะ ค่ะ
apply กับเสื้อผ้าอะไรที่คิดว่าเหมาะสมในแต่ละงาน
ค่ะ
นะคะ
คือบางท่านก็มีความรู้สึกว่าโจงกระเบนเนี่ยใส่แล้วเท่ดี
อืมใช่ค่ะ
อยากให้มีงานให้ใส่อีกบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตอนนี้ไปใส่คือมีและชอบ แต่ว่าจะไปใส่ทั่วไปคงยากนิดนึง รองานแบบนี้แหละ ที่เราจะได้หยิบมาใส่กัน <laughs> มีแซว นี่นิตยาก็ยังเดินขึ้นมาจัดรายการได้เลยนะนุ่งโจง
จริงงั้นเชิญชวนเชิญชวนเลยนะคะประชาชนที่จะ
ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ไปในงานวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
สามารถนุ่งโจงกระเบน
ทุกคน
มาร่วมงาน
เข้าไปในงานเรา
นุ่งเข้า
กับเราได้เลยค่ะ
ได้
ค่ะ
เราอาจจะมีแมวมองว่า
ยินดีเลย
อ๋อมีรางวัลด้วยไหมคะ
คนนี้นุ่งมาร่วมงานกับเราเราอาจจะมีของขวัญที่
อ๋อ ค่ะ
ใช่
ระลึกให้ด้วยต่างหาก
เราจะมีของ
ที่
เผื่อเผื่อไว้เป็นเซอร์ไพรส์
ค่ะ อย่างของพี่หน่อยล่ะคะ ปกติได้ใส่โจงมากน้อยแค่ไหน อ๋อ ได้ใส่ไหม
จริงๆแล้วอย่างที่ออนพูดนะคะว่าเออมันก็เป็นเอออะไรที่น่าสวมใส่และใส่ได้ทุกเวลาจริงๆ
ค่ะ
คือพูดจริงๆนะคะคือจะชอบใส่พวกผ้าพวกนี้ก็จะไปหยิบมาแล้วก็ใส่คอกระเช้าอย่าว่ากันนะคะแล้วคือออกไปตัดต้นไม้
ค่ะ อ๋อ <laughs> คือเขาใส่อยู่บ้านเป็นกิจวัตรค่ะ
ตายเดี๋ยวเขาเรียกว่านางตานีนะคะ
ใช่คือว่าแล้วเราจะแปลกไหมอะไรเงี้ยเราอารมณ์ของเราอย่างนั้นใช่ไหมคะเราเออก็ใส่
จริงๆอย่างพี่หน่อยเขาเขาชอบใส่ในชุดประจำ
ชุดผ้าไทยอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า
ของเราอยู่แล้วคือ
นะคะ
เรามันโบ
ชุดย้ายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เออใช่
ผ้าผ้าถุงไทยๆ
ืม
เราก็อะไรจะชอบที่เป็นไทย
ค่ะ คือจริงๆเขาบอกว่าผ้าถุงเองก็โจทย์ยากแล้วโจงกระเบนยากกว่า
ๆอ๋อได้ จริงๆแล้วพูดถึงผ้าถุงใช่ไหมคะคุณนกผ้าเออปาเต้ของเราเนี่ยนะคะถ้าเรานำมาเดี๋ยวนี้มันมีขายเป็นเมตรใช่ไหมคะคุณออนก็
ค่ะ ค่ะ
ใช่เอานำมานุ่งก็ได้
จะมาโจงได้นะคะคุณมา apply ได้นะคะ
แบบชนิดที่ยังไม่ได้ไม่ได้เย็บไงแต่
ค่ะแอป
น้องๆก็ฟังไว้ด้วยนะคะเผื่อจะเอาเป็นไอเดีย
นะคะเผื่อเป็นไอเดียนะคะได้ค่ะ
ค่ะ โอ้
ใช่ไหมคะ
สักสิการนุ่งโจงกระเบนต้อง
นะ
ค่ะ
ใช้ผ้าประมาณสี่เมตร
สี่เมตรค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
นะคะ
สี่เมตรนะคะแต่ถ้าสำเร็จเดี๋ยวนี้เขาก็ง่ายดีเขา
ค่ะ
ได้
ก็
นี่ค่ะ
คุณนกเนี่ย
ทำเป็นสำเร็จอย่างคุณนกมา
เนี่ยค่ะ
สำหรับคนเรียบร้อยอย่างคุณนกเนี่ยใช้สำเร็จ
เลย อย่างนี้นุ่งง่าย
ไม่ใช่อ่ะ จริงๆนุ่งแบบที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยแล้วปรากฏว่านุ่งเองแล้วมันไม่สำเร็จค่ะ
สวยกว่า เออใช่
แต่มันก็
มันเลยต้องนุ่งแบบ
แต่มันก็ลำบากค่ะน้องนกขาเวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะลำบากมาก
ค่ะ ท่านนายกล่ะคะ ปกติแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เคยนุ่งค่ะ
ไม่เคยไม่เคยนุ่งเลย นี่นี่คือครั้งแรกเลยที่นุ่งแล้วพอได้นุ่งรู้สึกยังไงบ้างคะโอ้
ค่ะ ก็ดีค่ะพอพอไปงานลอยบุรียางแล้วก็เห็นเขาสวยดี
ค่ะ ค่ะ
เลยประทับใจ
ค่ะ
ว่าต้องมาจัดงานหน่อย
อ๋อ คือติดอกติดใจเห็นใน
อืม
ใช่ใช่
งานแล้วติดใจ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ว่าแบบเดี๋ยว
จุดประกาย
เดี๋ยวงานหน้าของสทวทนี่ฉันจะต้องจัดให้มีการ
ใช่เลยคุณนกแหมอ่านใจเปี้ยเลยอ่าน
เออใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
ใจนายกเปี้ยเลยค่ะใช
ค่ะ
ค่ะ ที่นี้กิจกรรมนี้มีไฮไลท์หรือมีอะไรในงานบ้างคะ นอกจากเพลง
กระทง
นอกจากการประกวดนางสาวนพมาศมีกิจกรรมอะไร
จริงๆแล้วเราก็จะเน้นลักษณะเหมือนกับว่าให้สมาชิกนะคะให้ได้เข้ามารวมเพราะว่านานๆทีเราไม่ค่อยได้เจอสมาชิกส่วนมากเราจะเป็นคณะกรรมการทำงานแล้วก็งานนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะในนามของที่สมาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสมาชิกทุกๆท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรียกว่าเงินนะคะรู้สึกบริจาคช่วยเหลือสมทบกันมามากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งมาแล้วก็ไม่มา นะคะฝากฝากกันมาด้วย
ค่ะ จริงๆเอ่ยได้นะคะ มีใครมาร่วมหรือส่งเสริมหรือสนับสนุนกิจกรรมของสทวทบ้างคะ
ค่ะ ก็นะคะเราก็
จริงๆกรรมการ
ขอบคุณท่านสมาชิกเราก็คือ
อ่า
ค่ะ
มีคุณมาริยาร้านตัดเสื้อมาริยา
ค่ะ
เออเออคุณมาริยานี่ก็ได้สนับสนุนทำเป็นซุ้มนะคะโดย
ค่ะ
ผ้าไทย
ใช้ผ้าไหม
ค่ะ
อืม
มามาตกแต่งแล้วก็ยังได้ได้เป็นธุระที่จะไปไฮไลท์ของงานคือไปสั่งกระทง
มาทำเป็นซุ้มในงาน
ค่ะ
คนนั่งได้ค่ะ
คนนั่งได้
คนนั่งได้ในกระทงค่ะตื่นเต้นไหมคะ
คนนั่งในกระทงกระทงใหญ่ๆอย่างเงี้ยคะแล้วก็ไปนั่ง
แต่คุณนกดิฉันไม่รับรองค่ะ
ให้สามารถให้คนเข้าไปถ่ายรูป
ให้คนเข้าไปนั่งถ่าย
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไฮไลท์ของงาน
รูปมาค่ะ
อ
เพราะว่า
ค่ะ
ตรงนั้นเราไม่มีน้ำไงคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นดูลักษณะมันก็คงจะผิดวิสัยของงานลอยกระทงนิดนึงแต่วันนั้นเนี่ยงานที่อยู่ในริมแม่น้ำเนี่ยมันเต็มกันหมดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าหลายๆท่านที่ไม่ได้เข้าไปร่วมงานต่างๆด้านนอกนะคะ
ค่ะ
อยู่ในเมืองก็คงจะได้เข้ามาร่วมงานกับเราบ้าง
คือเราคิดว่าเออไปจัดบนถนนซิจะจะ
นะคะ
ค่ะ
ทำได้ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถทำได้
แล้ว ฉากสวยด้วย
ใช่สวย
ใช่
นะคะ
นะคะคุณนกคิดคิด
คือจริงๆแล้วมีคำถามมาพอดีก่อนหน้านี้ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะเราจะไปลอยกระทงตรงไหน
ใช่
เราเราจะมีอ่างน้ำให้นิดนึง
ก็คงจะกลับบ้านตัวใครตัวมัน
ก็ ก็คือคือเราจะให้เห็นว่าเออเราจะทำรูปแบบของงานแล้วก็ก็จะมีสระน้ำเล็กน้อยอะไรเงี้ยให้เป็น
ค่ะ อ๋อมีสระให้ลอยอ๋อเป็น
อ่าให้ให้มีธีมนิด
ค่ะ
พิธี
นึงอะไรอย่าง
ให้เป็น
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
ให้เป็น
เพราะแถวนั้นนักท่องเที่ยวก็เยอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ให้เห็นว่าเออเนี่ยเราก็มีมีน้ำนะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีกระทงใช่ไหมคะ
คือให้เห็นบรรยากาศมากกว่า
ใช่
บรรยากาศของงานรื่นเริงของไทยว่าเป็นยังไง
คุณโนคะแล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะ
นะคะ ค่ะ
มีการฟ้อนประทีปด้วยนะคะ
ยังไงคะ
อื
ต้องต้องไปดูค่ะอันนั้นต้องไปดู
ม ต้องไปดูนะคะอันนี้เราบอกหมดไม่ตื่น
การแสดง
เชิญชวน
เต้นสิคะนะคะ
เชิญชวนนะคะ
ลองดูค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราบอกว่าเราจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ฟ้อนประทีปค่ะ
แล้วก็มีนุ่งโจงห่มไทยไปกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอ๋อล่าสุด
ก็ดีนะคะ
ก็จริงๆแล้วผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะก็มองว่าก็เป็นสิ่งที่ดีในสิ่งที่สมาคมทำนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำงานให้กับสาธารณประโยชน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำมาจากใจนะคะเราไม่ได้พึ่งไม่ได้หวังในเรื่องของธุรกิจไม่ได้หวังในเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราอยากให้งานนี้จริงๆเราจะเน้นก็คืออยากให้เด็กๆเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็อยากให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตได้สัมผัสกับสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดภูเก็ตเนี่ยว่าเราได้ทำอะไรบ้างให้กับสังคมนะคะ
ค่ะ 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 ทั้งสามท่านคาดหวังยังไงบ้างคะ แต่ละท่านอยากจะเห็นอะไรคาดหวังอะไรสำหรับการจัดงานในครั้งนี้อะค่ะ
ท่านนายกค่ะ
ท่านนายกหวังอยากเห็นอะไรคะ คาดหวังแค่ไหนยังไง
อืมแบบว่าให้คนภูเก็ตแล้วก็เด็กวัยรุ่นนะคะเขาจะได้มาเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
รักษาประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะ
การแต่งกายอะไรด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การท่องเที่ยว
ค่ะ อยากส่งเสริมท่องเที่ยวในเมือง
อ่า
ใช่
ด้วย อยาก
ใช่
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะ
เห็นเด็กวัยรุ่นแต่งแบบนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ พี่หน่อยหวังคาดหวังยังไงคะ
ก็คือคาดหวังถึงความร่วมใจร่วมมือกับคนในสมาคมเราก่อนแรกใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
เมื่อความร่วมมือร่วมใจของสมาคมออกไปเนี่ยดิฉันเชื่อแน่ว่าผลที่ได้รับจากประชาชนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยคงเป็นอะไรที่มีความสุขและตอบรับที่ดีค่ะ
ค่ะ
ใช่
พี่ออนคาดหวังยังไงคะฐานะแม่งานเลยประธานกิจกรรม
ค่ะ คือ คือพี่ก็คาดหวังในสิ่งอย่างเดียวกับพี่หน่อยก็คือจริงๆแล้วเราอยากให้สมาชิกของเราได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะบางทีบางท่านก็ติดภารกิจบ้างยังไม่เคยเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆก็ได้มาเจอกันในงานนี้ค่ะแล้วก็สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากให้เยาวชนได้มองเห็นถึงวัฒนธรรมซึ่งเขาอาจจะมองว่าล้าหลังนะคะแต่เขาจะได้สัมผัสว่าความล้าหลังกับความสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถจะนำมาผสมผสานร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ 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 อย่างอย่างเอ่อเรื่องของกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีอยู่บนเวทีแล้วก็ให้ได้ติดตามมาตลอดแล้วสมาชิกเองก็จะมีส่วนร่วมด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้สมาชิกหลายท่านทราบแล้วว่ามีกิจกรรมนี้แล้วว่ายังไงบ้างของสมาชิกคะในส่วนของสมาชิก
เขาก็ ยินดียินดีให้ความร่วมมือแล้วก็
เตรียมเตรียมจงกันแล้วเลย
เออ
แต่งตัวกันเตรียมเครื่องเตรียมฉันจะนุ่งโจงกระเบนสี
ค่ะ ค่ะ
พี่หน่อยค่ะ
อะไร
ต้องดูจากยอดเงินสมทบอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคุณนก
ค่ะ
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเยอะมากๆ
คือแบบเราเคยจะบอกว่าจะจัดงานแบบขายบัตรใช่ไหมคะห้าร้อยบางคนก็คิดดูก่อนเฉยๆพอเราแบบงานแบบฟรีสไตล์
ค่ะ ค่ะเป็นโอเพนเลยอย่างเงี้ย
ขอแกล้งแกล้งขอเออเราจะเออมีมีเออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะแล้วเออจะสนับสนุนเท่าไหร่คะสามพันค่ะห้าพันตกใจหมดเลย
เป็นหมื่นเลยค่ะบางที ช่วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยแบบทุกคนให้ความร่วมมือกันน่าน่ารักมากเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากค่ะเยอะมาก
ค่ะ
เป็นแสนค่ะคุณนก
ค่ะ มีมีคำถามจากทางบ้านบอกว่าวันที่ประกวดนางสาวนพมาศที่แต่งกายนะคะคือให้เป็นโจงกระเบนก่อนที่เหลือจะประยุกต์ยังไงก็ได้เครื่องประดับจำเป็นต้องเป็นไทยไหมคะอืมประยุกต์ได้เหมือนอย่างพี่
คือ
ใช
เสื้อชมพูชื่อว่าพี่ออนนะคะ
่ ใช
อ่ะอัน่นี้พี่ออน
ยังไงเป็นเครื่องประดับค่ะ
เออ
พี่ออนแนะนำนิดนึงก็คือจริงๆแล้วงานที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจัด ขึ้นมาแบบอาจจะแหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนงานทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประกวดนางนพมาศเด็กทุกคนจะต้องไปแต่งหน้าต้องไปทำผมต้องไปเสียเงินเช่าชุด
ต้องต้องไปตีโป่งอะไรอย่างนี้ไหมคะต้องต้องไปกล้าวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่า ต้องไปโบ๊ะ ไปโบ๊ะหน้ามาตีตีสี่ตีห้าคุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามคิดในแง่ของว่าเราเคยมีลูกไงฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ในงานนี้เราอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยเดือดร้อนน้อยที่สุด
ค่ะ
นะคะแต่สิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีคือจงกระเบน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะถ้าท่านบางท่านอาจจะไม่มีลองคุยดูกับพวกเราก็ได้เราอาจจะช่วยกันนะคะเด็กๆที่เขาอยาก
ค่ะ ค่ะ
เข้ามา
มีส่วนร่วมค่ะ
สนุกกับเรา เอ่อเรื่องแต่งหน้าทำผมเนี่ยจริงๆแล้วพี่ออนเห็นว่าเด็กเนี่ยสิบหกถึงสิบแปดเนี่ยเขามีความใสอยู่แล้ว
ค่ะ
ใสในวัยเขาอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องให้เด็กไปแต่งหน้าหรือไปทำผมซะซะจนแบบเขากลายเป็นเด็กอายุ
ค่ะ
สามสิบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากเห็นวัยใสๆของเด็กๆเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือเราอยากใช้ความพอเพียงแล้วก็ใช้ความใสของเด็กให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็คือให้ให้ดูแบบใส
เหมือน
ถูก
ๆแล้ว
กับ
ค่ะ
แต่ว่าใครจะประยุกต์ยังไง
ใช่ ใช่ แบบว่าเหมือนกับเด็กที่ไม่เคยผ่านเวทีมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมาทดสอบว่าเออตัวเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะ เป็นยังไงบนเวทีนี้อาจจะตรงไอเดียเขาใช่ไหมคะเห็นพี่ออนใส่งี้อ๋อใส่ได้นี่เขาก็มีไอเดียกิ๊บเก๋
ค่ะ ค่ะ ว้าวเขาถามเลยพี่เสื้อสีชมพูเนี่ยแบบเสื้อยังไงอะไร
เห็นม้าสวยเด่นเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างวัยพี่ไปประกวดเนี่ยหน้าก็ต้องโบ๊ะประมาณสักห้าหกชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่รู้ว่าหน้าจริงเป็นยังไง
ใช่ไหมคะคืออ่อนๆมา
นะคะแต่อย่างเด็กเนี่ยกรรมการจะดูเลยค่ะว่าวัยใสซึ่งกรรมการเนี่ยเราเชิญผู้ที่ชำนาญ
ค่ะ แสดงว่า สไตล์เวลาดูเราไม่ได้ดูเหมือนที่เขาประกวดนาง
อืม
ไม่
นพมาศ
ไม่
ดู
ทั่วไป
ต้องสวยด้วยนะคะบางทีไม่
ค่ะ
ค่ะ
ต้องสวย
คือถ้าเธอมีน่ารักเธอมีไหวพริบเธอมี
อ่ะ
ค่ะ
บุคลิกที่ดีใช่ไหมคะอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
เงี้ยแล้วมีไอเดียอุ้ยตาย
โตแล้ว อยากจะย้อนอายุไปสมัครจริงๆเลย
เพราะจริงๆแล้วจริงๆแล้วคะแนนของการให้เนี่ยมันแบ่งเป็นหลายหลายแบบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมารยาทนะคะการพูดนะคะแค่คำพูดเนี่ยพูดออกมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเด็กเป็นยังไงนะคะการเดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อคุณมาแบบไทยๆคุณก็ต้องเดินให้ดูยังไงให้เป็นไทยๆนะคะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ก็คือเขาจะสามารถนำโจงมาใส่กับอะไรเสื้ออะไรแต่ที่เราเน้นก็คือเราไม่อยากเราตั้งกฎก็คือจะไม่มีเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อยืดนะ
กับอะไร
ค่ะ
คะเสื้อยืดแล้วก็เป็นชุดที่แบบค่อนข้างจะวับวับแวมแวมเนี่ย
ไม่
ค่ะ
คืออันนี้เราห้าม
เอาเลย
ค่ะ
ขอให้คุณไปไปหามาเถอะตู้ของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะ ยังไงก็ได้ mix มาให้ดูดีอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
สุดท้ายเรามีเวลาประมาณคนละครึ่งนาทีนะคะ ที่จะฝากถึงคุณผู้ชมทาง
เอาครึ่งนาทีโอเคค่ะ
ค่ะ
บ้านค่ะ ขอเชิญค่ะ ท่านนายกก่อนเลยค่ะ ฝากอะไรดีคะ ค่ะ
ก็ฝากให้ ทุกท่านมา ร่วมงานนะคะ
วันที่ ยี่สิบห้า นะคะพฤศจิกายนนะคะ
วันที่ยี่สิบห้าค่ะ ที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
ค่ะ
สาขาภูเก็ต
ของพี่หน่อยฝากอะไรคะ
ค่ะก็เช่นเดียวกันค่ะขอเชิญประชาชนพี่น้องที่ได้รับชมรับฟังในวันนี้นะคะก็มาร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทงของเราในวันนี้และส่วนท่านใดที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยที่เราได้กำหนดไว้นะคะเชิญเลยนะคะเราอาจจะรับถึงวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะคุณออนนะคะประมาณนั้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะพี่ออนฝากอะไรคะ
ค่ะ แต่ถ้ามีผู้มาสมัครมากกว่านั้นนะคะก็ต้องมีการคัดเลือกกันให้เหลือยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
คนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถ้าน้องๆลูกๆคนใดสนใจนะคะก็มาสมัครกันเร็วๆเลยนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะเราตามตามเบอร์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
จริงๆเราตั้งใจว่าจะคุยเรื่องกิจกรรมอื่นๆของสทวทแต่ว่าเวลาหมดซะแล้ว เอาเป็นว่าต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรยังไงอีกนะคะ แล้วก็กระแสตอบรับที่ผ่านมาเป็นยังไง เราอาจจะมีโอกาสได้เชิญทั้งสามท่านมานั่งคุยกันอีก
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะที่มาร่วมในรายการนิยาทอล์คแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับทุกคำถามทุกข้อคิดเห็นจากทางบ้านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณ แปดสิบแปด Land and House ค่ะ ทั้ง Land and House Hillside Land and House เกาะแก้ว และ Land and House Phuket Limelight Avenue Lifestyle Mall พอดีกับชีวิตในเมืองและ เอ็ม พี เค Millennium Phuket จำกัด ปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ เอ็ม พี เค ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง สอง แปด แปด นะคะ วันนี้หมดเวลาของนิยาทอล์คแล้วค่ะนิยาแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสามท่านจากสทวทหรือสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดภูเก็ต ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ